หลวงพ่อครับ เราเคยได้ยินบ่อยๆว่าเวลาพระท่านเทศน์หรือว่าพระท่านให้พรเนี่ยเราต้องรับว่าสาธุ
เพื่อนพร
คราวนี้คือผมสงสัยครับว่าทำไมต้องสาธุแล้วบางทีต้องมีอนุโมทามิอีก
คือคำว่าสาธุเนี่ยเป็นคำรับ ยกตัวอย่างเช่นญาติโยมถวายก่อนญาติโยมถวายอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ถวายผ้าป่าถวายกฐินถวายสิ่งของ พระสงฆ์ก็จะประนมมือเมื่อโยม ถวายจบพระก็รับว่าสาธุครั้งเดียวยาวๆแปลว่าที่โยมถวายมาน่ะพระสงฆ์รับแล้ว
โอ้
สาธุแปลว่ารับแล้ว
คราวนี้คือในแง่ของพระก็รับเราก็ต้องรับด้วย
รับคนละครั้ง
ครับ
ในช่วงที่ถวายเนี่ยโยมอย่าเพิ่งรับ พระจะเป็นผู้รับ
ครับ
แต่เมื่อพระให้พรพระเป็นผู้ให้โยมก็เป็นผู้รับ
แล้วคราวนี้คือทำไมต้องสาธุ3 ครั้งและต้องมีอนุโมทามิอีก
สาธุสามครั้งเนี่ย มาจากอรรถกถามาจากคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา
ครับ
ได้กล่าวถึงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อยกย่องบุคคลพิเศษ
ครับ
จะเป็นเณรเป็นพระก็ตามพระองค์จะรับสาธุสามครั้ง
เอานี่เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้า
เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าเลย สาธุครั้งที่หนึ่งก็หมายถึงว่ารับแล้ว
ครับ
สาธุครั้งที่สองดีแล้ว สาธุครั้งที่สามถูกต้องแล้ว อนุโมทามิก็หมายถึงว่า ข้าพเจ้าเนี่ยน้อมรับพรที่พระคุณเจ้าให้มาด้วยความยินดีอย่างยิ่ง
โอ
อนุโมท้นาแปลว่าความยินดีความรื่นเริงความบันเทิง
แล้วคราวนี้เราจะเห็นบ่อยๆนะมีคนบอกว่าอ้าวเนี่ยไปทำบุญมาเอาบุญมาฝากเราจะมีคนมาบอกว่าเนี่ยอนุโมทนาอนุโมทนาสาธุอนุโมทนากับอนุโมทามิเนี่ยต่างไหมหลวงพ่อ
อนุโมทนาเป็นนาม
โอ
อนุโมทามิเป็น verb
โอ้นี่บาลีนี่มีขนาดนี้เลยเหรอ
บาลี อนุโมทนาก็แปลว่าการยินดี
ครับ
คือไม่มีตัวประธานเป็นลักษณะนาม
แล้วคราวนี้คือจริงไหมที่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าใครไปทำบุญมาเอาบุญมาฝากเราถ้าเราร่วมสาธุกับเขาเนี่ยเราจะได้บุญไปด้วยหลวงพ่อ
ได้สิพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในบุญ10 อย่าง
เอ้าเหรอ
ที่เล่าตอนก่อนน่ะเล่าไปห้าอย่าง
ครับ
ทบทวนสั้นๆนิดนึง
ครับ
ว่า บุญจะเกิดขึ้นก็คือสำเร็จด้วยการให้ทาน
หนึ่ง
การรักษาศีล
รักษาศีล
การเจริญจิตภาวนา
เจริญจิต
ความอ่อนน้อมถ่อมตนการเอื้อเฟื้อขวนขวายช่วยกิจคนอื่น
ครับ ห้า
ข้อที่6การแบ่งส่วนบุญ
โอ้
ข้อที่7การยินดีส่วนบุญนั้น
มีเขียนเลย
เขียนไว้เลยเป็นพุทธพจน์ด้วยอีก ข้อที่8การให้ธรรมะเป็นทาน
โอ
ข้อที่ 9การฟังธรรมด้วยความเคารพ
้ โอ้
ข้อที่10การทำความเห็นให้ตรง
แสดงว่าการฟังธรรมเนี่ยเราก็ได้บุญแล้วเหรอ
ได้บุญแล้วได้บุญแล้วคือได้ความรู้ได้ปัญญา
แต่ว่าคือแต่ละอย่างที่พระเจ้า บอกมาเนี่ยบุญไม่เท่ากันใช่ไหมหลวงพ่อ
ปริมาณแห่งบุญจะกล่าวว่าเท่าหรือไม่เท่านี่ก็คงจะ ต้องหาองค์ประกอบ แต่ถ้าหากว่าบุคคลนั้นมีความอิ่มเอิบมาก นั้นได้บุญมาก
โอ
ให้สังเก้ตอาการปลื้มมากผ่องใสมากนั้นบุญเกิดมาก
คืออยู่ที่ตัวเรา
อยู่ที่ใจตัวเราเนี่ย
เหมือนกับที่บอกว่าถ้าเกิดเราอิ่มเราบอกใครไม่ได้เลย
บอกใครไม่ได้
โอ
แล้วบุญพ้อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะส่งผลจะเป็นพลังงานดูดสิ่งดีๆเข้ามา อะไรที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดอะไรที่ยังไม่ได้ก็จะได้อะไรที่ยังไม่มีก็จะมี
เอ๊ะหลวงพ่ออย่างนี้คือถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีคนมาฝากมาบอกเอาบุญมาฝากถ้าเราไม่สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิแล้วแค่สาธุทีเดียวอย่างเงี้ย ได้ไหม
ได้สาธุทีเดียวก็ได้เขาเอาบุญมาฝากแต่ว่าอย่าปฏิเสธความหวังดีของเขา
โอ
เขาอุตส่าห์โทร้มาเขาอุตส่าห์ไลน์มาเขาอุตส่าห์ เรายังไม่กระดิกตัวเลยเนี่ยแสดงว่าเราแย่เต็มทนแล้ว
นั่นแสดงว่าคือการร่วมอนุโมทนาบุญเนี่ยเราก็ได้บุญเหมือนกันแต่ไม่ได้เท่าเขา
ได้บุญเหมือนกัน ก็ไม่เท่าเขาเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำ แต่เรายินดี
ครับ
ด้วยก็เป็นใช้ศัพท์ว่าเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญนั้น อย่างนี้
เข้าใจแล้วหลวงพ่อ
สาธุ
ขอบคุณครับ